ให้พี่ยกตัวอย่าง แล้วก็เผื่อเป็นแนวทางให้กับนักเรียนที่อยู่ในคลาสเราอย่างเงี้ยค่ะ ว่าแบบเหมือนการจะ
อืมอืม
เริ่มในการสร้างคอนเทนต์ คือบางคนอยาก อุ๊ย อยากถ่ายคลิปอะ อยากสร้างคอนเทนต์ อยากขายของให้กับแบรนด์ตัวเองเงี้ย บางคนอาจจะจับจุดการเริ่มไม่ถูกเลยก็ได้พี่เหว่ง
อืมอืม
มีวิธีแนะนำยังไงไหมคะ
อืมเออเราต้องหาตัวเราก่อนเราเราหมายถึงว่าตัวเราเนี่ยเช่นเรามีเราจะขายอะไรเราต้องรู้ก่อนสินค้าที่เราจะขายคืออะไรและสินค้าที่เราจะขายคือเราทำเองหรือเราไปรับมาไม่เหมือนกันเราทำเองและสินค้าเราดีไหมในตลาดมีไหมเราแตกต่างไหมจุดเด่นของมันคืออะไรจุดด้อยของมันคืออะไรเรารู้จักสินค้าเราแค่ไหนถ้าเรารู้จักดีเราภูมิใจกับสินค้าเราโอกาสขายได้สูงแต่ถ้าเราไม่เข้าใจสินค้าเราเองเราแค่
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
mark up ราคาแล้วไปลดราคามาอันเนี้ยโอกาสเจ๊งอะเยอะ
ค่ะ
สิ่งสำคัญคือ story เรื่องราวที่ให้ value ไปในสินค้านั้นยิ่งเราทำเองหรือเรามีความเข้าใจสินค้านั้นน่ะตัวเราเองก็เหมือนคนพูดนั่นแหละไม่ต้องเป็นคนที่หน้าตาดีเป็นแค่คนที่จริงใจในการขาย character ตัวเราพูดออกไปตรงๆไม่ต้องหลอกลูกค้าของดีก็บอกของดีพี่เนี่ยเพิ่งล่าสุดพี่ขายหนังไก่ที่พี่ทำเองพี่บอกเลยเค็มบอกในไลฟ์เลย
ค่ะ
คนดูเยอะด้วยบอกเค็มคนที่ไม่ชอบเค็มก็ไม่น่าจะชอบนะครับ
พี่พูดเลยเหรอ?
ไม่ไม่เยอะจริงๆบางทีพี่ก็บอกเลยว่าอันเนี้ยพี่มีสูตรพี่มีพี่มีผักดองที่ Family Garden จะมีร้านของพี่อยู่แล้วของของญาติๆนะครับก็เกี่ยวกับ
ค่ะ
Little Monster นี่แหละเราทำผักดองมาขายเนี่ยเราก็กินแล้วก็วางขายเราบอกเลยว่าพี่เนี่ยไม่ชอบไชเท้าดองเอ้ยไม่ไม่ชอบเอ่อแครอทดองแต่พี่ชอบไชเท้าดองของพี่ทั้งนั้นนะของที่ร้านทั้งนั้นนะประเด็นคืออะไรเราไม่ชอบจริงๆไอ้แครอทอะแต่ไม่ได้แปลว่าคนไม่ชอบแครอทจะไม่ชอบพี่จะบอกว่าคนที่ชอบแครอทที่ชอบความกรอบๆมากกว่าน่าจะชอบแต่ผมมาชอบไชเท้าดองผมแนะนำให้ซื้อไชเท้าดองสำหรับคนที่ชอบแบบนี้มากกว่าแต่ใครอยากชอบกรอบเอาแครอทดองไปกินผมว่าคุณน่าจะชอบแต่คุณไม่ชอบไม่เป็นไรคุณก็จะซื้อเราครั้งเดียวถ้าคุณชอบแต่ผมมั่นใจคุณน่าจะชอบอย่างเงี้ยเราก็จะพูดไปตรงๆไม่มีไม่ปลอมอ่ะปลอมไม่เป็น
เวลาคนทำคอนเทนต์อีกหนึ่งปัญหาใหญ่ที่สำคัญมากเลยพี่เหว่ง บางทีเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราใส่เต็มที่แล้ว แต่ปัญหาที่เจอคือคนดูดูไม่จบ อันนี้มันมีปัจจัยอะไรต้องระวังในการที่จะเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้คะพี่เหว่งคะ
อืมอืม จริงๆโดยส่วนใหญ่เป็นหมดครับทุกทุกคนที่ทำคอนเทนต์ออนไลน์เป็นอย่างนี้หมดเราเห็นวิวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
จะกี่ล้านวิวก็แต่กี่แสนวิวก็แต่ไม่มีไม่มีทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูจบหมดนะครับใน Facebook ยิ่งดูจบน้อยเลยนะครับ YouTube อาจจะดูจบมากกว่าสิ่งสำคัญคือปรากฏว่ายอดขายบน Facebook มักจะสูงกว่าบน YouTube เวลาที่คนซื้อเพราะระบบมันเอื้อกันมากกว่านะครับมี Inbox มีอะไรที่เข้ามาขายเมื่อทำขายของบนบน YouTube เนี่ยเอ้ยบน Facebook เนี่ยสิ่งที่เราต้องเข้าใจคือถ้าเป็นไม่ไม่เอาไลฟ์นะเอาวิดีโอคอนเทนต์นะเรากำลังพูดถึงวิดีโอคอนเทนต์ที่ feed ปล่อยฟรีลงไปนะครับสามวิแรกเราต้องดึงให้คนดูอยู่ก่อนสำคัญก่อนมันคืออะไร เดี๋ยวนี้อัลกอริทึม Facebook โหดมากคือเปลี่ยนไปเยอะมาก คนที่ดูวิดีโอปุ๊บดูแป๊บเดียวแล้วปิด จะปล่อยไปที่ top top fan ก่อน คนที่เป็น top fan ของเรา คนที่ดูเราบ่อยๆ ถ้าเขาดูวิดีโอไปแป๊บเดียวเนี่ย แล้วเขาปิดเนี่ย คนหลังๆจะไม่ค่อยได้เห็นวิดีโอเราแล้ว ยอดก็จะน้อย อาจจะแบบเหลือไม่ไม่ไม่ถึงสมมติเพจพี่มีคนตามสามล้านสี่
ค่ะ
อาจจะมีคนเห็นวิดีโอนี้แค่ประมาณหนึ่งหมื่นคน
อืม
ใช่ประมาณนั้น คือมันเปลี่ยนแล้ว อย่างเมื่อวานนี้ลงพี่ลงทุเรียนเผาไป เผาทุเรียนแบบอยากรู้เป็นยังไงเนี่ย
ค่ะ
วันหนึ่งผ่านไปตอนนี้สองล้านสองล้านสามแสนวิว
วันเดียวเหรอคะ
อย่างเงี้ยมันต่างกันวันเดียวประมาณล้านกว่าวิว
โอ้โฮ
มันต่างกัน คือสิ่งที่คือคอนเทนต์มันต่างกัน ประเด็นที่เชียร์ถามมันคือว่าทำยังไงให้คนดูถึงสินค้า อันนั้นเป็นประเด็นรองนะจริงๆแล้วอะทำยังไงให้คนรักเรามากกว่า นี่คือประเด็นหลัก
อืม
ให้คนดูเราจากความสนุกรักเราไม่ใช่รักที่ตัวเรานะ เขาชอบที่จะดูเราว่าเราให้อะไร ให้ความบันเทิงก็ได้ ให้สาระก็ได้ ขายของก็เป็นความบันเทิงได้ ดูเราดูเราคุยดูเราคอนเทนต์ก็ได้ พอชนเรื่องสินค้าเนี่ยสินค้านี่ขายแบบไหน พี่บอกเลยว่าถ้าเพจขนาดสเกลใหญ่เนี่ย บางครั้งก็เป็น awareness มากกว่ายอดขาย
อืม
แต่เขารู้แล้วเขาต้องโดนซ้ำกี่ทีแล้วเขาจะไปซื้อมากกว่า
ค่ะ
การที่ไปดูถึงตำแหน่งตรงนั้นต้องวางว่าจะ edit วิดีโอแบบไหนด้วยซ้ำเพื่อให้คนดูยังอยู่กับวิดีโอนั้นไม่ปิด ปิดมันก็อัลกอริทึมก็ไม่ดันต่อ
ค่ะ
อันนี้มันลึกมากจริงๆไม่สามารถเล่าได้หมดนะ เพราะเพราะมันเยอะมากๆ แต่แค่บอกว่าวิดีโอที่ดี ไม่ใช่วิดีโอที่ถ่ายสวยอย่างเดียว
อืม
ต้องเป็นวิดีโอที่คนดูดูแล้วสนใจมันตั้งแต่สามวินาทีแรก